สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราขอนำเสนอเรื่อง เทคโนโลยีจดจำใบหน้าสัตว์ Animal Facial Recognition
ความสำคัญ ความสำคัญของเทคโนโลยีจำใบหน้าสัตว์ เทคโนโลยีนี้สำคัญมากในการอนุรักษ์และจัดการสัตว์ เพราะช่วยให้เราสามารถระบุและติดตามสัตว์แต่ละตัวได้อย่างแม่นยำโดยไม่รบกวน อนุรักษ์สัตว์ป่าใช้ติดตามจำนวนประชากรและสุขภาพของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ การศึกษาช่วยให้นักวิจัยเข้าใจพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อนของสัตว์ได้ดีขึ้น จัดการปศุสัตว์ ใช้ตรวจสอบสุขภาพของสัตว์ในฟาร์มอัจฉริยะแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันการระบาดของโรค ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยง ใช้ในแอปพลิเคชันเพื่อตามหาสัตว์เลี้ยงที่หายไป หรือใช้กับประตูอัตโนมัติสำหรับสัตว์เลี้ยงในบ้าน หลักการทำงาน หลักการทำงานของเทคโนโลยีรู้จำใบหน้าสัตว์คือการนำปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์ 1. การรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนแรกคือการรวบรวมข้อมูลจำนวนมหาศาล ซึ่งได้แก่ภาพถ่ายหรือวิดีโอของสัตว์ชนิดนั้นๆ จากแหล่งต่างๆ ความแปรผันของข้อมูล การรู้จำใบหน้าสัตว์มีความซับซ้อนกว่าการรู้จำใบหน้ามนุษย์ เนื่องจากสัตว์มีหลายมุมมอง ท่าทาง การแสดงออกทางสีหน้า และสภาพแสงที่แตกต่างกัน ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อความแม่นยำของระบบ การสร้างข้อมูลสังเคราะห์เนื่องจากข้อมูลภาพสัตว์ในธรรมชาติมีจำกัด การสร้างข้อมูลสังเคราะห์เช่น การหมุนภาพ การพลิกภาพ หรือการปรับมุมมอง จะช่วยเพิ่มจำนวนข้อมูลและทำให้โมเดล AI สามารถจดจำใบหน้าสัตว์ได้หลากหลายมุมมากขึ้น ชุดข้อมูลที่มีการระบุ ข้อมูลภาพที่ใช้ในการฝึกโมเดลจะต้องถูกระบุหรือติดป้ายชื่อของสัตว์แต่ละตัวไว้อย่างชัดเจน การมีข้อมูลที่ระบุชื่อไว้อย่างแม่นยำเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้โมเดลเรียนรู้ว่าลักษณะใบหน้าแบบไหนตรงกับสัตว์ตัวใด
2. การจัดการข้อมูล Data Management การรวบรวม ข้อมูลจะถูกรวบรวมจากแหล่งต่างๆ เช่น กล้องดักถ่ายในป่า โดรน กล้องวงจรปิดในฟาร์ม การจัดระเบียบ ข้อมูลจำนวนมหาศาลจะถูกจัดเก็บในฐานข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงและการใช้งาน การสร้างข้อมูลเพิ่ม เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนข้อมูล นักพัฒนาจึงใช้เทคนิคการสร้างข้อมูลสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ เช่น การหมุนภาพ การพลิกภาพ หลักการทำงานของเทคโนโลยีรู้จำใบหน้าสัตว์ เกี่ยวข้องกับการนำ Computer Vision และ Deep Learning มาใช้ร่วมกัน โดยการทำงานไม่ได้จำกัดอยู่แค่การระบุตัวตนเท่านั้น ซึ่งสามารถแยกย่อยได้หลายหลักการดังนี้ 1. Computer Vision การมองเห็นและทำความเข้าใจภาพ Computer Vision คือสาขาวิชาที่สอนให้คอมพิวเตอร์เห็นและเข้าใจข้อมูลจากภาพและวิดีโอเหมือนกับมนุษย์ ในบริบทของการรู้จำใบหน้าสัตว์ มีการใช้เทคนิคต่างๆ ดังนี้ค่ะ
การตรวจจับวัตถุ ขั้นตอนแรกคือการระบุตำแหน่งของในหน้าสัตว์ในภาพโดยระบบจะสร้างกรอบสี่เหลี่ยมกรอบในใบหน้า เพื่อแยกออกจากฉากหลังที่อาจมีองค์ประกอบอื่นๆ เช่นต้นไม้หิน หรือสัตว์ตัวอื่น การสกัดคุณสมบัติ เมื่อตรวจจับใบหน้าได้แล้ว ระบบจะสกัดเอาลักษณะเด่นเฉพาะตัวออกมา ซึ่งอาจจะรวมถึงรูปร่างของหู รูปแบบของลายขน รอยแผลเป็น หรือจุดเด่นอื่นๆ ผ่านการจัดตำแหน่งในใบหน้า เพื่อให้การเปรียบเทียบในหน้าแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบจะทำการปรับภาพใบหน้าที่ตรวจจับได้ให้อยู่ในตำแหน่งมาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าจะถ่ายจากมุมไหนหรือมุมเอียงของศีรษะต่างๆ
2. Keep Learning การเรียนรู้และจดจำรูปแบบ Keep Learning คือเทคนิคย่อยของ AI ที่ใช้ประสาทเทียมเพื่อเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญให้ระบบรู้จำใบหน้าสัตว์มีความฉลาด Convolutional Neural Network หรือ CNNs เป็นโมเดล Keep Learning ที่ถูกออกแบบมาโดยใช้เฉพาะสำหรับงานด้าน Computer Vision มันจะทำงานโดยการใช้ตัวกรองเพื่อสกัดคุณสมบัติจากภาพในแต่ละขั้น ขั้นแรกๆจะเรียนรู้จากคุณสมบัติพื้นฐาน ส่วนขั้นที่ลึกขึ้นจะเรียนรู้คุณสมบัติที่ซับซ้อน การสร้าง Face Embedding แทนที่จะเก็บภาพทั้งหมดไว้ ระบบจะใช้ CNNs ในการสร้าง Face Embedding ซึ่งคือชุดตัวเลขทางคณิตศาสตร์ที่เป็นตัวแทนของใบหน้าในแต่ละใบหน้าอย่างแม่นยำ ในการเปรียบเทียบ Face Embedding ทำให้เร็วกว่าการเปรียบเทียบภาพทั้งหมด การเรียนรู้แบบมีผู้สอน โมเดลจะถูกฝึกสอนด้วยชุดข้อมูลที่มีการระบุตัวตนของสัตว์ในแต่ละตัวอย่างอย่างชัดเจน เพื่อให้โมเดลเรียนรู้ว่าลักษณะใบหน้าแบบไหนตรงกับสัตว์แบบใด การเรียนรู้ภาพแบบถ่ายโอน นักพัฒนาสามารถนำโมเดลที่ผ่านการฝึกฝนข้อมูลจากภาพจำนวนมาก เช่น โมเดลที่ใช้จดจำใบหน้ามนุษย์มาปรับแต่งและฝึกฝนด้วยการนำชุดข้อมูลใบหน้าสัตว์ เพื่อที่จะประหยัดเวลาและทรัพยากรมากขึ้น สรุปนะคะ การทำงานของเทคโนโลยีรู้จำใบหน้าสัตว์คือการใช้ Computer Vision เพื่อตรวจจับและสกัดลักษณะเด่นของใบหน้า จากนั้นใช้ Keep Learning เพื่อเรียนรู้การเปรียบเทียบคุณสมบัติเหล่านั้นกับฐานข้อมูล ทำให้ระบบสามารถระบุตัวตนของสัตว์ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้ช่วยในการอนุรักษ์สัตว์และการจัดการฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตัวอย่างการใช้งาน การระบุตัวตนและการติดตามสัตว์ 1. ฟาร์มปศุสัตว์ เกษตรกรสามารถใช้ระบบรู้จำใบหน้าเพื่อระบุงัว สุกร หรือแกะ แต่ละตัวได้อย่างแม่นยำ ระบบจะเชื่อมโยงใบหน้าของสัตว์กับข้อมูลสุขภาพ 2. สัตว์เลี้ยง แอปพลิเคชันบางตัวใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อระบุสุนัขหรือแมวที่หายไป เมื่อมีคนพบสัตว์เลี้ยงและใช้แอปสแกนใบหน้า ระบบจะเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลเพื่อค้นหาเจ้าของและข้อมูลติดต่อ ทำให้เจ้าของสามารถตามหาสัตว์เลี้ยงที่หายไปได้ง่ายขึ้น
ตัวอย่างการใช้งาน การวิจัยและการอนุรักษ์สัตว์ป่า 1. การนับจำนวนประชากร นักวิจัยสามารถใช้กล้องดักถ่ายอัตโนมัติเพื่อเก็บภาพสัตว์ป่า ระบบจะวิเคราะห์เพื่อระบุตัวตนของสัตว์ ทำให้สามารถนับจำนวนประชากรได้อย่างแม่นยำ 2. การศึกษาพฤติกรรม การระบุตัวตนของสัตว์ สามารถศึกษาพฤติกรรมโดยที่ไม่ต้องเข้าไปรบกวนสัตว์ ตัวอย่างการใช้งาน การป้องกันการลักขโมย 1. การยืนยันตัวตนภายในฟาร์ม มีการใช้ระบบจดจำใบหน้า เพื่อยืนยันตัวตนของสัตว์ ก่อนทำการขนย้าย ช่วยป้องกันการลักลอบขโมย 2. การตรวจสอบสัตว์ที่ถูกยึด สามารถใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อยืนยันตัวตนของสัตว์ ช่วยในการระบุแหล่งที่มา